เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งที่เห็นรอบตัวเรา ในโลกที่แฟชั่นไม่เคยหยุดนิ่ง การที่แบรนด์ใดแบรนด์หนึ่ง สามารถเปลี่ยนวิธีที่เราช้อปปิ้งและมองเทรนด์ได้ไม่ใช่เรื่องเล็ก Shein คือหนึ่งในกรณีที่ยืนยันว่า โลกธุรกิจสามารถถูก disrupt ได้ด้วยความคิดใหม่ การผสมผสานระหว่าง Fast Fashion กับ Data ทำให้แบรนด์เล็กๆ จากจีน กลายเป็นผู้เล่นระดับโลกในเวลาไม่กี่ปี มันไม่ใช่แค่เรื่องของเสื้อผ้าที่คุณสวมใส่ แต่มันคือการเข้าใจพฤติกรรมของผู้คนแบบเรียลไทม์และตอบสนองอย่างรวดเร็วที่สุด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EDD Channel ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจเรื่องราว IT ธุรกิจ และสตาร์ทอัพ เราจะเล่าเรื่องยาก ๆ ให้คุณเข้าใจง่าย แบบจับใจความได้ทันทีทำให้ทุกแนวคิดซับซ้อน กลายเป็นเรื่องที่คุณเข้าใจและสนุกไปกับมัน เข้าใจง่าย กระชับ และทันเหตุการณ์เสมอ ถ้าคุณอยากติดตามเรื่องราวเด็ด ๆ ของโลกเทคโนโลยีและธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ เมื่อพูดถึง Shein หลายคนอาจนึกถึงเว็บไซต์ขายเสื้อผ้าแฟชั่นราคาถูก ที่มักจะโฆษณาผ่านโซเชียลมีเดีย แต่สิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จอย่างล้นหลามนั้น คือระบบการจัดการซัพพลายเชนที่ซับซ้อน และการใช้ข้อมูลในการตัดสินใจอย่างแม่นยำ Shein สามารถปล่อยคอลเลกชันใหม่ๆ ทุกวัน แทบจะเป็นประจำสัปดาห์ พวกเขาใช้ระบบ Data Analytics เพื่อติดตามพฤติกรรมของผู้บริโภค ตั้งแต่การกดไลค์ แชร์ หรือแม้แต่เวลาที่ผู้คนใช้ในการเลื่อนหน้าร้านออนไลน์ ทุกคำสั่งซื้อ ทุกปฏิสัมพันธ์บนเว็บไซต์ของพวกเขา จะกลายเป็นข้อมูลที่จะนำไปใช้ตัดสินใจว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ควรเป็นแบบไหน และจะวางขายตรงไหนก่อน ข้อมูลเหล่านี้ไม่ได้แค่ช่วยคาดการณ์ความนิยม แต่ยังช่วยลดความเสี่ยงของสินค้าคงคลังทำให้ Shein สามารถตอบสนองต่อเทรนด์ได้เร็วกว่าแบรนด์แฟชั่นดั้งเดิมหลายเท่า สิ่งหนึ่งที่ทำให้ Shein แตกต่าง คือการผลิตแบบ Ultra Fast Fashion พวกเขาไม่ได้รอฤดูกาลแฟชั่น หรือสัปดาห์แฟชั่นใด ๆ เหมือนแบรนด์ใหญ่ ๆ แต่ Shein ผลิตเสื้อผ้าตามข้อมูลจริงที่รวบรวมจากลูกค้า พวกเขาใช้ทีมออกแบบขนาดเล็ก แต่มีประสิทธิภาพสูง ทีมเหล่านี้สามารถสร้างดีไซน์ใหม่ และส่งไปยังโรงงานในเวลาเพียงไม่กี่วัน โรงงานที่ Shein ใช้เป็นส่วนหนึ่งของโมเดลธุรกิจที่เน้นความยืดหยุ่นสูง การผลิตแบ่งออกเป็นล็อตขนาดเล็กก่อน เพื่อทดสอบตลาด และเมื่อล็อตแรกขายดี พวกเขาจะเพิ่มปริมาณการผลิตทันที ซึ่งวิธีนี้ช่วยลดการสูญเสียจากสินค้าที่ไม่ขายออก และเพิ่มความรวดเร็วในการตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้า แต่ Shein ไม่ได้ทำแค่เรื่องแฟชั่นและการผลิต พวกเขายังลงทุนในระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการเติบโต ทั้งระบบจัดการคำสั่งซื้อ การติดตามสต็อกแบบเรียลไทม์และระบบโลจิสติกส์ที่เชื่อมโยงกับผู้ส่งสินค้าทำให้สินค้าไปถึงมือผู้บริโภคอย่างรวดเร็วและตรงเวลา การใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้ Shein สามารถรักษาคุณภาพการบริการได้ แม้จะขยายตัวอย่างรวดเร็ว อีกสิ่งที่น่าสนใจคือการตลาดที่ Shein ใช้ การใช้โซเชียลมีเดียและ influencer marketing ทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักในวงกว้างอย่างรวดเร็ว พวกเขาไม่พึ่งพาการโฆษณาทีวี หรือป้ายโฆษณาใหญ่ แต่ใช้การเล่าเรื่องและแรงผลักดันจากผู้บริโภคเองทำให้แบรนด์ดูใกล้ชิด และเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ง่าย และแน่นอนว่าการเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลเป็นหัวใจสำคัญของ Shein ระบบ Data Analytics ของพวกเขาสามารถบอกได้ว่าช่วงเวลานี้ลูกค้าสนใจแนวเสื้อผ้าแบบไหน สีใดกำลังมาแรง หรือแม้แต่สินค้าที่คล้ายกันขายดีที่ประเทศไหน การมีข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้ทำให้ Shein สามารถปรับกลยุทธ์ และผลิตสินค้าได้ตรงใจลูกค้ามากที่สุด โมเดลธุรกิจแบบนี้สร้างความได้เปรียบอย่างมหาศาล แบรนด์แฟชั่นดั้งเดิมมักใช้เวลาหลายเดือนหรือเป็นปี ในการออกแบบผลิตและส่งสินค้า แต่ Shein สามารถทำสิ่งเดียวกันได้ในเวลาเพียงไม่กี่วัน ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่น่าทึ่ง แต่ก็มีคำถามและข้อถกเถียงเกี่ยวกับความยั่งยืน และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม หลายคนตั้งคำถามว่า Ultra Fast Fashion จะส่งผลต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างไร การผลิตสินค้าปริมาณมากและรวดเร็ว อาจสร้างปัญหาขยะแฟชั่น และผลกระทบต่อแรงงาน แต่ Shein พยายามใช้เทคโนโลยีและ Data เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพ ลดความสูญเสีย และพยายามเข้าใจความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริง เพื่อให้สินค้าที่ผลิตไปสามารถขายได้จริง ในมุมมองของธุรกิจ Shein เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจที่สุดในยุคดิจิทัล การใช้ Data และเทคโนโลยีในการตัดสินใจทำให้เขาเปลี่ยนกฎของเกมแฟชั่นโลกได้อย่างรวดเร็ว นี่คือเหตุผลที่หลาย ๆ นักลงทุนและนักธุรกิจทั่วโลกต่างจับตามอง Shein อย่างใกล้ชิด คุณอาจสงสัยว่าโมเดลนี้สามารถทำซ้ำได้หรือไม่ คำตอบคือมันขึ้นอยู่กับการผสมผสานระหว่างความเร็วในการผลิต การเก็บข้อมูล การวิเคราะห์ และการตลาดแบบ Social First ทุกองค์ประกอบต้องทำงานร่วมกันอย่างแม่นยำ และ Shein ทำได้อย่างลงตัว การเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคแบบเรียลไทม์ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ Shein รวบรวมข้อมูลการซื้อ แต่รวมถึงทุกปฏิสัมพันธ์บนแพลตฟอร์มของพวกเขา ตั้งแต่การเลื่อนหน้าจอ การคลิกเข้าดูสินค้า การกดใจชอบ หรือแม้แต่การคอมเมนต์และแชร์ข้อมูลสินค้า ทีม Data ของ Shein ใช้เทคโนโลยี Machine Learning เพื่อวิเคราะห์รูปแบบพฤติกรรมเหล่านี้ และสร้างโมเดลคาดการณ์ความนิยมของสินค้าแต่ละประเภท นี่คือสิ่งที่ทำให้ Shein สามารถปล่อยคอลเลกชันใหม่ได้ทุกวัน พวกเขาไม่ได้พึ่งพาการเดาใจลูกค้าแบบแบรนด์แฟชั่นดั้งเดิม แต่ใช้ข้อมูลจริงเป็นตัวกำหนดแนวทางการผลิต เมื่อมีเทรนด์ใหม่เกิดขึ้นบนโซเชียลมีเดีย ทีมออกแบบของ Shein จะได้รับสัญญาณทันที และเริ่มออกแบบสินค้าใหม่เพื่อรองรับความต้องการ นอกจากนี้ Shein ยังใช้ระบบ AI ในการช่วยคัดเลือกดีไซน์ที่น่าจะขายดี โดยระบบจะประมวลผลรูปแบบแฟชั่นที่กำลังเป็นที่นิยมในแต่ละพื้นที่ และแนะนำให้ทีมออกแบบปรับแต่ง หรือสร้างสินค้าที่สอดคล้องกับแนวโน้มเหล่านั้น เทคนิคนี้ไม่เพียงเพิ่มโอกาสในการขาย แต่ยังช่วยลดความเสี่ยงจากสินค้าคงคลังที่ไม่ได้รับความนิยม อีกหนึ่งความลับของความเร็วของ Shein คือการมีเครือข่ายโรงงานที่ยืดหยุ่น โรงงานส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในจีนทำให้สามารถปรับเปลี่ยนกำลังการผลิตได้รวดเร็ว แทนที่จะผลิตล็อตใหญ่ ๆ ครั้งเดียว พวกเขาผลิตล็อตเล็กเพื่อตอบสนองตลาด และเมื่อสินค้าขายดีจะเพิ่มการผลิตทันที วิธีนี้ไม่เพียงลดความเสี่ยง แต่ยังทำให้สามารถตอบสนองต่อเทรนด์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้ Shein ยังลงทุนในระบบโลจิสติกส์และ Supply Chain Management ที่ทันสมัย ระบบเหล่านี้เชื่อมโยงข้อมูลจากโรงงาน สินค้าคงคลัง และการจัดส่งทำให้สามารถคำนวณเวลาที่เหมาะสม ในการผลิตและส่งสินค้าไปยังลูกค้าได้อย่างแม่นยำ การใช้เทคโนโลยีแบบนี้ช่วยให้ Shein สามารถจัดส่งสินค้ารวดเร็ว แม้จะมีลูกค้าจำนวนมากจากทั่วโลก การตลาดของ Shein เป็นอีกจุดแข็งที่น่าสนใจ พวกเขาเน้นใช้โซเชียลมีเดียและอินฟลูเอนเซอร์มาร์เก็ตติ้งมากกว่าการโฆษณาแบบดั้งเดิม การทำงานร่วมกับอินฟลูเอนเซอร์ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือและความใกล้ชิดกับลูกค้า พวกเขาเข้าใจว่าการบอกต่อแบบออร์แกนิกนั้นมีพลังมากกว่าโฆษณาแบบตรงๆในยุคดิจิทัล และในส่วนของเทคโนโลยี Shein ใช้ Data Analytics และ Machine Learning เพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคอย่างละเอียด ตั้งแต่การคัดเลือกสินค้าไปจนถึงการปรับราคาแบบ Dynamic Pricing ระบบสามารถแนะนำโปรโมชั่น หรือส่วนลดที่เหมาะสมสำหรับลูกค้าแต่ละคนทำให้การขายสินค้าไม่ใช่เรื่องการผลิต แต่เป็นเรื่องการเข้าใจความต้องการ และสร้างประสบการณ์ที่ตอบโจทย์ลูกค้า นอกจากนี้ Shein ยังทำการทดสอบสินค้าแบบ A/B testing เพื่อตรวจสอบว่ารูปแบบการนำเสนอสินค้า สีหรือดีไซน์ใด ที่ลูกค้าตอบสนองดีที่สุด ข้อมูลที่ได้จะถูกส่งกลับไปยังทีมออกแบบและโรงงานทันที เพื่อปรับปรุงสินค้าและการผลิต วิธีนี้ไม่เพียงเพิ่มโอกาสในการทำงาน แต่ยังลดความเสี่ยงอย่างมาก โมเดลธุรกิจแบบนี้ทำให้ Shein แตกต่างจากแบรนด์แฟชั่นดั้งเดิมอย่างสิ้นเชิง แบรนด์เก่าๆ มักวางแผนการผลิตเป็นรายฤดูกาล ใช้เวลาหลายเดือนในการออกแบบผลิตและส่งสินค้า แต่ Shein สามารถทำทุกขั้นตอนนี้ได้ภายในไม่กี่วัน การตอบสนองที่รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพนี้ทำให้พวกเขาครองใจลูกค้ารุ่นใหม่ ที่ต้องการสินค้าแฟชั่นที่อัปเดตทุกวัน แต่ความสำเร็จของ Shein ก็ไม่ได้ปราศจากความท้าทาย เรื่องของความยั่งยืน และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เป็นประเด็นที่หลายฝ่ายให้ความสนใจ การผลิตอย่างรวดเร็วและปริมาณมาก อาจสร้างปัญหาขยะแฟชั่น และแรงงานที่ต้องทำงานหนัก แต่ Shein กำลังพยายามใช้เทคโนโลยีและข้อมูล เพื่อลดความสูญเสีย และเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต สิ่งที่ทำให้ Shein เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจ คือการผสมประสานระหว่างความเร็วในการผลิต การใช้ Data แบบเรียลไทม์และการตลาดดิจิทัลอย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาไม่ได้แค่ขายเสื้อผ้า แต่ขายประสบการณ์ช้อปปิ้งที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าแบบทันที นี่คือสิ่งที่ทำให้ Shein กลายเป็นผู้เล่นระดับโลกในเวลารวดเร็ว และเมื่อเราพูดถึง Data ไม่ใช่แค่การเก็บข้อมูลทั่วไป แต่ Shein สามารถวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคได้ละเอียดถึงระดับบุคคล ระบบสามารถบอกได้ว่าลูกค้าคนนี้สนใจสินค้าประเภทใด สีใด หรือสไตล์ใดทำให้สามารถเสนอสินค้าและโปรโมชั่นที่ตรงใจลูกค้าแต่ละคน การใช้ข้อมูลแบบนี้ไม่เพียงเพิ่มยอดขาย แต่ยังสร้างความพึงพอใจและความผูกพันกับแบรนด์ Shein ยังพัฒนาระบบ AI ในการช่วยออกแบบสินค้า ระบบสามารถสร้างตัวเลือกหลายแบบ และเลือกดีไซน์ที่น่าจะขายดีที่สุด ส่งผลให้ทีมออกแบบสามารถทำงานได้รวดเร็วขึ้น และสามารถผลิตสินค้าตามเทรนด์ใหม่ได้ทันเวลา เทคนิคนี้ไม่เพียงเพิ่มความเร็ว แต่ยังลดความเสี่ยงจากการผลิตสินค้าที่ขายไม่ออก ในส่วนของ Supply Chain การจัดส่งและ Logistics Shein ใช้เทคโนโลยีเพื่อให้มั่นใจว่าสินค้าจะถึงมือลูกค้าอย่างรวดเร็วและตรงเวลา ระบบติดตามสินค้าแบบเรียลไทม์ช่วยให้สามารถวางแผนการจัดส่ง และจัดการสต็อกได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้แม้ลูกค้าจำนวนมากทั่วโลกสั่งซื้อพร้อมกัน สินค้าก็ยังไปถึงมือผู้บริโภคได้โดยไม่เกิดความล่าช้า สุดท้าย โมเดลธุรกิจแบบ Shein เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการใช้ Data และเทคโนโลยี สามารถเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมแฟชั่นได้ พวกเขาไม่ได้เพียงแค่ขายเสื้อผ้า แต่สร้างระบบที่สามารถเข้าใจ และตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ทันที นี่คือสิ่งที่หลาย ๆ แบรนด์ดั้งเดิมต้องเรียนรู้ และเป็นเหตุผลที่ Shein กลายเป็นหนึ่งในกรณีศึกษาเกี่ยวกับการ disrupt ธุรกิจแฟชั่นระดับโลก การเติบโตของ Shein ในระดับโลกไม่ได้เกิดขึ้นจากโชคหรือความบังเอิญ พวกเขามีกลยุทธ์ที่ชัดเจน และอาศัยเทคโนโลยีเป็นหัวใจสำคัญ การใช้ Data แบบเรียลไทม์ทำให้สามารถตอบสนองต่อเทรนด์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และสร้างคอลเลกชันใหม่ ๆ ที่ตรงใจลูกค้าได้อย่างแท้จริง ระบบ Data ของ Shein ไม่เพียงวิเคราะห์พฤติกรรมการซื้อเท่านั้น แต่รวมถึงปฏิสัมพันธ์ทุกชนิดบนแพลตฟอร์มออนไลน์ของพวกเขา ข้อมูลจากการเลื่อนหน้าจอ การคลิกเข้าดูสินค้า การกดไลค์ การคอมเมนต์ หรือแม้แต่การแชร์ จะถูกบันทึกและประมวลผลทันที เพื่อให้เข้าใจว่าสินค้าประเภทใดกำลังมาแรงในแต่ละภูมิภาค การทำงานแบบนี้ทำให้ Shein สามารถปรับตัว และตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าได้รวดเร็วกว่าแบรนด์แฟชั่นดั้งเดิมมาก ตัวอย่างเช่น หากสินค้าชุดหนึ่งได้รับความนิยมในบางประเทศ ระบบจะส่งข้อมูลกลับไปยังทีมออกแบบ และโรงงานเพื่อผลิตสินค้าเพิ่มทันที การตอบสนองแบบนี้ช่วยให้เขาสามารถเก็บโอกาสทางธุรกิจได้เต็มที่ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Shein คือการมีเครือข่ายโรงงานที่ยืดหยุ่น โรงงานเหล่านี้สามารถปรับเปลี่ยนกำลังการผลิตตามคำสั่งได้อย่างรวดเร็ว แทนที่จะผลิตล็อตใหญ่ครั้งเดียว พวกเขาผลิตล็อตเล็ก เพื่อตรวจสอบตลาด และเมื่อสินค้าขายดีจะเพิ่มการผลิตทันที วิธีนี้ช่วยลดความเสี่ยงจากสินค้าคงคลังที่ไม่ขายออก และทำให้สามารถตอบสนองต่อเทรนด์แฟชั่นใหม่ๆ ได้ทันท่วงที นอกจากนี้ Shein ยังลงทุนในระบบโลจิสติกที่ทันสมัย ระบบเหล่านี้เชื่อมโยงข้อมูลจากโรงงาน สต็อกสินค้า และการจัดส่งทำให้สามารถคำนวณเวลาที่เหมาะสมในการผลิต และส่งสินค้าไปยังลูกค้าได้อย่างแม่นยำ ระบบติดตามสินค้าจริงแบบเรียลไทม์ทำให้การจัดส่งรวดเร็ว แม้ลูกค้าจำนวนมากทั่วโลกสั่งซื้อพร้อมกัน การตลาดของ Shein เป็นอีกหนึ่งจุดแข็ง พวกเขาใช้โซเชียลมีเดียและ influencer marketing เป็นหลัก แทนการโฆษณาแบบดั้งเดิม การร่วมมือกับอินฟลูเอนเซอร์ช่วยสร้างความใกล้ชิดและความน่าเชื่อถือ ทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วในกลุ่มลูกค้ารุ่นใหม่ การทำการตลาดแบบ Social First ยังช่วยให้แบรนด์สามารถสร้างเนื้อหาที่สอดคล้องกับเทรนด์และความสนใจของผู้บริโภคได้ทันเวลา และในส่วนของเทคโนโลยี Shein ใช้ Machine Learning เพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภค ระบบสามารถคาดการณ์ความนิยมของสินค้า แนะนำโปรโมชั่น หรือส่วนลดที่เหมาะสม และปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การตลาดแบบ Dynamic Pricing ทำให้ทุกการตัดสินใจมีข้อมูลสนับสนุน และลดความเสี่ยงอย่างมาก Shein ยังทำการทดสอบสินค้าแบบ A/B Testing เพื่อตรวจสอบว่ารูปแบบการนำเสนอ สี หรือดีไซน์ใดที่ลูกค้าตอบสนองดีที่สุด ข้อมูลที่ได้จะถูกส่งกลับไปยังทีมออกแบบและโรงงานทันที เพื่อปรับปรุงสินค้าและการผลิต วิธีนี้ทำให้ทุกการตัดสินใจมีข้อมูลสนับสนุน และลดความเสี่ยงอย่างมาก ในด้าน Supply Chain การผลิตและ Logistics Shein ใช้เทคโนโลยีเพื่อให้มั่นใจว่าสินค้าจะถึงมือลูกค้าอย่างรวดเร็วและตรงเวลา การใช้ระบบติดตามสินค้าแบบเรียลไทม์และการจัดสต็อกแบบเรียลไทม์ทำให้แม้ลูกค้าจำนวนมากทั่วโลกสั่งซื้อพร้อมกัน สินค้าก็ยังไปถึงมือผู้บริโภคได้โดยไม่เกิดความล่าช้า สุดท้าย โมเดลธุรกิจแบบ Shein เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการใช้ Data และเทคโนโลยีสามารถเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมแฟชั่นได้ พวกเขาไม่ได้เพียงแค่ขายเสื้อผ้า แต่สร้างระบบที่สามารถเข้าใจ และตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ทันที นี่คือสิ่งที่หลาย ๆ แบรนด์ดั้งเดิมต้องเรียนรู้ และเป็นเหตุผลที่ Shein กลายเป็นหนึ่งในกรณีศึกษาเกี่ยวกับ Disrupt ธุรกิจแฟชั่นระดับโลก เมื่อมองไปที่ภาพรวมของ Shein สิ่งที่น่าทึ่งคือการสร้างระบบที่ผสมผสานระหว่างความเร็ว เทคโนโลยี และ Data เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าได้อย่างทันที การใช้ระบบ Data แบบ Real Time ทำให้พวกเขาสามารถคาดการณ์แนวโน้มแฟชั่น และปรับตัวให้เข้ากับความเปลี่ยนแปลงได้เร็วกว่าคู่แข่งในอุตสาหกรรม Shein ไม่เพียงแต่สร้างสินค้าใหม่ได้เร็ว แต่ยังสามารถจัดการสินค้าคงคลังได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบโลจิสติกส์ของพวกเขาเชื่อมโยงข้อมูลจากโรงงาน สินค้าคงคลัง และการจัดส่งทำให้สามารถคำนวณเวลาที่เหมาะสมในการผลิต และส่งสินค้าไปยังลูกค้าได้อย่างแม่นยำ การทำงานเช่นนี้ช่วยให้แม้ลูกค้าจะสั่งซื้อพร้อมกันจำนวนมาก สินค้าก็ยังไปถึงมือผู้บริโภคได้โดยไม่เกิดความล่าช้า กลยุทธ์การตลาดของ Shein ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ พวกเขาใช้โซเชียลมีเดียและอินฟลูเอนเซอร์มาร์เก็ตติ้งเป็นเครื่องมือหลักแทนการโฆษณาแบบดั้งเดิม การร่วมมือกับอินฟลูเอนเซอร์ทำให้ลูกค้ารู้สึกใกล้ชิดกับแบรนด์ และสร้างความน่าเชื่อถือทำให้สินค้าของ Shein กลายเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการ และพูดถึงบนโซเชียลมีเดีย ในด้านการวิเคราะห์ข้อมูล Shein ใช้ Machine Learning และ AI เพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้าอย่างละเอียด ตั้งแต่การคลิกเข้าดูสินค้า การเลื่อนหน้าจอ การกดไลค์ หรือแม้แต่การคอมเมนต์ ข้อมูลเหล่านี้ช่วยให้ระบบสามารถคาดการณ์แนวโน้มความนิยมของสินค้า และปรับกลยุทธ์การขายได้ทันที การทดสอบสินค้าแบบ A/B Testing เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ Shein ใช้ เพื่อตรวจสอบว่ารูปแบบการนำเสนอ สี หรือดีไซน์ใด ที่ลูกค้าตอบสนองดีที่สุด ข้อมูลที่ได้จะถูกส่งกลับไปยังทีมออกแบบและโรงงานทันที เพื่อปรับปรุงสินค้าและการผลิต การทำงานแบบนี้ช่วยให้ทุกการตัดสินใจ มีข้อมูลสนับสนุน และลดความเสี่ยงในการผลิตสินค้าไม่ขายออก อีกจุดเด่นของ Shein คือความสามารถในการปรับตัวอย่างรวดเร็วต่อเทรนด์แฟชั่นใหม่ๆ โรงงานที่ยืดหยุ่น และเครือข่ายโลจิสติกส์ที่ทันสมัยทำให้สามารถผลิตสินค้าใหม่ และส่งไปถึงลูกค้าได้ภายในเวลาอันสั้น แทนที่จะผลิตล็อตใหญ่ และรอฤดูกาลเหมือนแบรนด์แฟชั่นดั้งเดิม วิธีนี้ทำให้ Shein สามารถตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้ารุ่นใหม่ได้อย่างทันเวลา Shein ยังใช้เทคโนโลยี AI ในการช่วยออกแบบสินค้า ระบบสามารถสร้างตัวเลือกหลายแบบ และเลือกดีไซน์ที่น่าจะขายดีที่สุดทำให้ทีมออกแบบสามารถทำงานได้รวดเร็วขึ้น และผลิตสินค้าได้ตรงตามเทรนด์ใหม่ เทคนิคนี้ไม่เพียงเพิ่มความเร็ว แต่ยังลดความเสี่ยงจากการผลิตสินค้าที่ขายไม่ออก ในส่วนของ Supply Chain และ Logistics การใช้เทคโนโลยีช่วยให้มั่นใจว่าสินค้าจะถึงมือลูกค้าอย่างรวดเร็วและตรงเวลา ระบบติดตามสินค้าแบบเรียลไทม์ช่วยให้สามารถวางแผนการจัดส่ง และจัดสต็อกได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้แม้ลูกค้าจำนวนมากสั่งซื้อพร้อมกัน สินค้าก็ยังไปถึงมือผู้บริโภคได้โดยไม่เกิดความล่าช้า ความสำเร็จของ Shein ไม่ได้เกิดจากโชคหรือการทำนายใจลูกค้าแบบดั้งเดิม แต่เกิดจากการสร้างระบบที่ใช้ข้อมูล และเทคโนโลยีเป็นหัวใจสำคัญ พวกเขาไม่ได้เพียงขายเสื้อผ้า แต่สร้างประสบการณ์ช้อปปิ้งที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าแบบทันที นี่คือสิ่งที่ทำให้ Shein กลายเป็นผู้เล่นระดับโลกในเวลาอันรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม Ultra Fast Fashion ก็สร้างคำถามเกี่ยวกับความยั่งยืน การผลิตสินค้าอย่างรวดเร็วและปริมาณมาก อาจสร้างขยะแฟชั่น และผลกระทบต่อแรงงาน แต่ Shein พยายามใช้เทคโนโลยี และข้อมูลเพื่อลดความสูญเสีย และเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต พวกเขาพยายามสร้างสมดุลระหว่างการเติบโตอย่างรวดเร็ว และความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม สิ่งที่ทำให้ Shein น่าสนใจเป็นกรณีศึกษา คือการผสมผสานระหว่างความเร็วในการผลิต การใช้ Data แบบเรียลไทม์และการตลาดดิจิทัลอย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาไม่ได้เพียงขายสินค้าแฟชั่น แต่สร้างระบบที่สามารถเข้าใจและตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ทันที การวิเคราะห์เชิงลึกของ Shein ทำให้พวกเขาเสนอสินค้าและโปรโมชั่นที่ตรงใจลูกค้าแต่ละคน ระบบ AI ของพวกเขาสามารถคาดการณ์แนวโน้มแฟชั่น วิเคราะห์สีและสไตล์ที่ลูกค้าชื่นชอบทำให้การตัดสินใจทุกขั้นตอนถูกสนับสนุนด้วยข้อมูลจริง โมเดลธุรกิจแบบ Shein เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการใช้ Data และเทคโนโลยีสามารถเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมแฟชั่นได้ พวกเขาไม่ได้เพียงขายเสื้อผ้า แต่สร้างระบบที่สามารถเข้าใจและตอบสนองความต้องการได้ทันที นี่คือสิ่งที่หลาย ๆ แบรนด์ดั้งเดิมต้องเรียนรู้ และเป็นเหตุผลที่ Shein กลายเป็นหนึ่งในกรณีศึกษาเกี่ยวกับการ disrupt ธุรกิจแฟชั่นระดับโลก ทุกแง่มุมของ Shein ตั้งแต่การเก็บข้อมูล การวิเคราะห์ การออกแบบ การผลิต การตลาดไปจนถึงการจัดส่ง ถูกขับเคลื่อนด้วย Data และเทคโนโลยี พวกเขาเปลี่ยนความซับซ้อนของตลาดแฟชั่นให้เป็นโอกาส การเข้าใจลูกค้าแบบละเอียด และตอบสนองอย่างรวดเร็ว คือหัวใจของความสำเร็จของ Shein การสร้างประสบการณ์ช้อปปิ้งที่ตรงใจลูกค้าแบบทันทีทำให้ Shein ไม่เพียงสร้างยอดขาย แต่สร้างความผูกพันและความภักดีต่อแบรนด์ ลูกค้ารู้สึกว่า Shein เข้าใจเขา และตอบสนองความต้องการได้ทันเวลา ซึ่งสิ่งนี้เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้แบรนด์เติบโตอย่างรวดเร็วในระดับโลก สุดท้าย ความสำเร็จของ Shein สอนให้เราเห็นว่าการผสมผสานเทคโนโลยี Data AI Machine Learning และระบบ Supply Chain ที่ยืดหยุ่น สามารถสร้างได้เปรียบในการแข่งขัน และ Disrupt อุตสาหกรรมเดิม ๆ ได้อย่างชัดเจน นี่คือบทเรียนที่แบรนด์แฟชั่น และสตาร์ทอัพทั่วโลกควรเรียนรู้ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ถ้าชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม EDD Channel ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและเทรนด์ใหม่ๆ ในโลกเทคโนโลยี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ